สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องปาย วันนี้เป็นตอนเช้าๆของวันเสาร์นะครับ วันที่21นะครับ วันที่21โอ้ยมาดูแมวน้อย แมวดำจ้าเอ๋ ทักทายท่านผู้ชมหน่อย นี่เจ้าดำนะครับ โอ้ยนี่ก็เด็กหญิงคณะ นี่ มีแมวเยอะเลยเนี่ย จะพามาดูสองยาย ยายเอ็มออนกับ ยายหนู พากันไปหาหน่อไม้อยู่หลังบ้านพี่น้อง ยอมแย้มยอมแย้มอยู่ วานไปได้พากันมาหาหน่อไม้ นี่ป่าหน่อไม้ก็อยู่ไม่ไกลนะครับนี่ อยู่หน้าบ้านนี่ อยู่ข้างบ้านนี่ ข้างบ้านก็จะเป็นกอหน่อไม้แล้วก็จะเป็น สระน้ำ โอ้ มันเป็น หน่อสูงตัวนี้ เหลือให้มันเป็นต้นไผ่สองต้นนั่นนะครับเนี่ย สองต้นสามต้น นี่ร่องรอยการเอา เดี๋ยว มันก็จออยู่นี่ปลาหน่อไม้ในสองพี่น้อง โอ้กันลักมาหาหน่อไม้แต่เช้าตัวนี้ นะ
หน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
หาแล้วตี นะ นอบักไง นะพี่น้องเอ้ยยายหนูกับยายเอ็มอ่อนพากันมาหาหน่อไม้ เห็ดหน่อไม้ส้มมาสั่น โอ้หน่อไม้แดง
หน่อไม้ อ่อน
หน่อไม้แดงเอาไปแกงเอาไปต้ม กินอยู่สองคาพอลี่นะคำนี้ก็ได้ เดี๋ยวคนกินข้าวบัวไหลเนาะ พูดนะ โอ้มีแต่หนอบักไงบักไง
ก่อเดียวเด่น
พามาเบิ่ง กอเดียวตีนะ
ก่อเดียว พุ่นน่ะแหนงแหนงยังบ่ทันได้เกาะลงอยู่พุ่น
ฮะ
แหนงอะพวกเต็มบ่ละ
เด้
พวก
โอ
ที่เอาพาด
้
ซีแหนงบักไงเลย
เกาะลงอยู่
เดี๋ยว หน่อไม้แดงไง
เป็นแต่แซ่บ
บ่เกาะลงมาก็สิคุ้มอยู่นี่แหล้ว
โอ้ ขึ้นแหนงขึ้นอันนั้น นี่ แตกแหนงแตกอันนี้นำกอนี่พี่น้องกินอันนี้กินอยู่บัดปีเลยนะกินแหนงหน่อไม้นะ พูดนะ
เสียมเดียด้วน
หน่อไม้
อันเขียนหลอดนะ
บ่อึดน้ำมันบ่แข็งมันสิง่าย
ลงไปหันเด้อนะ เสีย
เสียบอีหยัง
มเฮาสักกิน ขุดกินหั่นล่ะมันลงไปหั่นน่ะ เอาขึ้นมาเท่านึงหลุดมือไปหั่นเอาขึ้นมาได้แล้วมาสักวันนี้ ไหลลงไปพุ่นไหม
โอ้โหมันก็ลุงเตะบังมันลงนะ
นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
โอ้คันเลิกหลายก็ลงบ่ได้ย่าน
โอ้ เห็ดเสียมหลุดมือตกน้ำ เบิ่งมุมนี้พี่น้องมุมนี้ก็อีกก่อหนึ่งแต่ว่าหกเนี่ยบ่ได้มาทางทีนี้
นั่นแหละรอบพอแล้วนะ
เนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้มาทางนะ เดี๋ยวบายๆก่อน โอ้ยขนาดนี้ก็ได้ พอพามุ่นปลากับมุ่นปลาพอ มันต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดตรงนี้แล้ววะเนี่ย หน้าฝนหกพี่น้อง ทึกฝนทึกน้ำ บ่งามแต่ก่อนเอาไม้หญ้าก็งามนำ
เดี๋ยวได้สี่ตัวแม่เอ๋ย อันนี้ดับสิ
นี่แหละยายดับแท้ๆ
ดับ บ่ดับนี่บ่ กล้ามาดอก
บ่บอกเอากับไผละสั่นเนาะ
อันนี้ดับ
เนี่ย พามาเบิ้งมุมนี้ นี่ ตรงนี้ก็แตกตะปูตะปีนี่ก็ได้ เนี่ยกำลังแตกน้อยๆขึ้น ตรงนี้ นี่ แบบเนี้ยเอาไปต้มกินได้แล้วเนี่ย แหน่งน้อยน้อยนะ โอ้ยหก มันลก นี่ก็ฝนตกทั้งวันทั้งคืน โอ้ขึ้นเยอะเลยนี่ กูนะ กูนะ โนแน่งโนน้อยพี่น้องเลย โอ้ออกเยอะพี่น้องมันเจอไอ้นี่ มันเจอฝน นี่ก็แมน หน่อไม้ออกเยอะเลยนะครับ เอาพี่น้องพามาเบิ้ง สองยายหาหน่อไม้ อยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านหลังบ้าน โอ้ออกมาแล้ว นี่ก็เป็นตัวบ้านนะโอ้ผักริมรั้ว ผักไฮผักไซ หรือว่ามะระขี้นกนะครับเนี่ย ผู้ใดมักความคมเนี่ยโอ้สุดยอด นะครับข้างหัวข้างหาวมีแต่แนวกิน อันนี้ก็ต้นผักติ้ว นี่ ต้นผักติ้วต้น ขี้เหล็ก อ่ะพี่น้อง ป้องไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปนี้ สวัสดีครับ